เขียวเงาๆไข่หินไข่หิน ชีวีสาหร่ายทะเลสาหร่ายน้ำไหลนะจ๊ะใสสะอาดเขียว เขียวงามแท้ว่านู่นนู่นนู่นไข่หินไข่หิน <laughs> โอ้ นู่นเบิงหมูป่าน้อย ดำคึกเมือกพุ่นนะเต็มเลย พอเลิกพอเลิก หาเนี้ สวิดากลิง กินลาบเทาบ่ ลาบไข่หิน ไข่หินเดี๋ยวบ่แม่นไข่ฮื้อ <laughs> ตลกนะพี่น้อง นู่นเห็นบ่หมูป่าน้อย ลูกป่ากดใหญ่ <laughs> หุ่นหุ่นกระดำโอ้ my god ว้าวพูนดำคือมือพูนกับแม่นู่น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  อ่ะมาต่อกันที่ลาบเทากินบ่พี่น้องไข่หิน ไข่หินแต่บ่แม่นไข่ฮื้อ <laughs> คอนเทนต์ลาบเทาไข่หินก็มาตอนนี้ <laughs> โอ้ยตลกแท้มา โอ้ยงามงามเด้อเขียวเงาๆนี่น้ำไหลใสสะอาดนะจ๊ะ <laughs> กล้ากินบ่ล่ะ <laughs>